เปิดบ้านชนะแบบเฉียดฉิว
โอเค
พูดถึงเกมนี้หน่อยครับ
เกมวันนี้ เป็นเกมที่สนุกครับ เพราะว่านักเตะ ของพัทลุงเองก็มีความเขี้ยวในเรื่องของเกมมากเราก็ทำการบ้านมาดีนะบวกกับ3แมตช์แล้วเรายังไม่ได้3แต้มเลยเราเพียงได้แค่เสมอครับก็เป็นเกมที่สนุกครับ
นะครับ
อยากให้พูดถึงเหตุผลกับการเล่นในบ้านที่
แล้วก็อีกสองท่านที่เราไม่เอ่ยถึง
ถือว่าเล่นได้ดี แล้วก็
เลยไม่ได้นะครับพันเอกชลศรีวิเชียรนะ
เสียแต้มยาก พูดทั้งหน่อยครับผม
ก็
ครับรองประธานสโมสรฟุตบอลยาลอซิตี้นะครับขอเสียงปรบมือให้เขา
ในบ้านเรา ค่อนข้างที่จะเคี่ ยวในทุกๆจังหวะทั้งเกมรับและก็รุกครับ
นะครับไม่มีเขาไม่มียาลอในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ
เราก็ซ้อมอย่างหนัก ทุกเกมที่เล่นในบ้านเราก็ 100% บวกกับ
และก็อีกท่านท่านบางอยู่มากๆนะครับ
นอกบ้านเราไม่ใช่ว่าเราไม่ดีไม่ใช่ฮะแต่เรา
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งผู้สนับสนุนของเราเช่นเดียวกันนะครับ
ก็โชว์ศักยภาพขึ้นมาได้แต่เพียงแค่จังหวะแค่นั้นเองแต่ในเมื่อบ้านเราเนี่ยเราคุ้นเคยกับสนามมากเราก็จังหวะมันจะไหลลื่นหน่อยครับ
ครับผม
นะครับบังตาอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ขอบคุณ
เดี๋ยวท่านประธาน
แฟนคลับของสโมสรยะลอซิตี้ครับที่
ขอพบขอมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆ
ให้การสนับสนุน น้องๆในการเล่นฟุตบอลในครั้งนี้ครับครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ